ครับกรุงเทพธุรกิจทีวีของเราวันนี้นะครับก็อบอวลแล้วก็อบอุ่นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องวอนโดนเตะหรือว่า The Kick นั่นเองนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปรัชญาปิ่นแก้วนะครับแล้วก็น้องจีจ้านะครับที่จะมาพูดคุยถึงความเป็นมาเป็นไปแล้วก็รายละเอียดของหนัง ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นนะครับโอเคงั้นเริ่มที่พี่ปัดก่อนดีกว่าครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่แตกต่างจากเรื่องที่ผ่านมายังไงบ้าง
ครับเรื่องนี้แต่สิ่งที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยมีสองข้อใหญ่ๆข้อแรกเลยคือ
ครับ
เป็นหนังที่โทนไม่ใช่เป็นบู๊ดุดันแบบ ที่ผมเคยทำ
นะฮะ ครับเพราะว่าคือถ้าเป็นภาพของปรัชญานี่ก็คือต้อง
คราวนี้จะเป็น
บู๊แหลก
ครับบู๊แหลกดุดัน hardcore แต่อันนี้จะเป็นแบบ
สนั่นลั่นจอ ครับ
comedy เป็น family แล้วก็ดูอบอุ่นดูน่ารักแต่ว่ายังเป็นแอคชั่นที่มีความมันในตัวเพียงแต่ว่าโทนเปลี่ยนไป
อือฮึ ครับผม
ส่วนที่แตกต่างข้อที่สองเลยคือ ที่ผ่านมาเราจะมวยไทยแต่คราวนี้จะเป็นเทควันโด
ครับ
ครับซึ่งมันเป็นการสร้างเป็นงานร่วมสร้างกันระหว่างไทยกับเกาหลี
อืมครับ
แล้วก็ไทยเกาหลีเรามีความใกล้ชิดผูกพันกันมานานแล้วแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของศิลปะประจำชาติของเขาหรือของเราแลกเปลี่ยนกันแล้วก็สิ่งที่เรานิยมชื่นชม
ครับ
ในของเกาหลีก็มีเยอะแยะ
ฮะ
หลายๆเรื่องเลยฮะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการต่อสู้เนี่ย เทควันโดเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่ฮิตอันดับหนึ่งสำหรับในการที่เด็กจะสนใจที่จะไปเรียน
ครับ อือฮึ
มากกว่ามวยไทยด้วยซ้ำแต่ในแง่ของ
ครับ
ศิลปะนะครับผมมองในแง่ศิลปะการต่อสู้เนี่ย ทุกชาติการต่อสู้ของศิลปะทุกชาติเนี่ยมีความสวยงามมีความโดดเด่นมีความคุณค่าในตัวของมันหมดทุกอย่าง
ครับผม
ฮะก็ทุกทีเราทำมวยไทยคราวนี้เรามาทำเทควันโดดูบ้างแต่ก็เป็นการทำแบบเชื่อมสัมพันธ์
ฮะ
ประมาณนี้
ครับผมแล้วตัวนักแสดงครับพี่ทีมนักแสดงที่คัดเลือกมาเป็นยังไง
ครับ ก็คือ ในเรื่องเราเกี่ยวกับครอบครัวของเทควันโดที่เขามาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยอยู่กันหลายปีเลยครับจนมีลูกแล้วก็เติบโตมาอยู่แทบเหมือนจะเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ครับ ฮะ
ครับแล้วก็ จะเป็นครอบครัวมี5คนเนี่ยมีพ่อแม่แล้วก็มีลูก3คนแล้วก็ในเรื่องเขาจะเป็นเพื่อนกับหม่ำ
ครับ
นะครับตัวพ่อจะเป็นเพื่อนกับหม่ำแล้วหม่ำก็จะมีหลานคือจีจ้า
ครับ
แล้วทำให้ทั้งหมดเนี่ยได้มาร่วมผจญภัยร่วมกันในหนังเรื่องนี้
ฮะ
ครับ
อืมครับผมก็เลยได้มาถือว่าเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวจีจ้ากับตัวพี่ปัดเองใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับน้องจีจ้าสำหรับการทำงานกับพี่ปัดในครั้งนี้
ก็รู้สึกเหมือนกลับเข้าสู่อ้อมอกพ่ออีกครั้ง
<laughs> เป็นอ้อมอกพ่อเลยนะ
ก็ชิน
ครับ
ค่ะชินการทำงานกับพี่ปัดก็เพราะว่าเริ่มมาจากพี่ปัดแล้วก็
อือฮึ
มีส่งไปพี่ปัดลองส่งไปทำงานนอกสถานที่บ้างอย่างเรื่องที่ 2หรือเรื่องที่4ที่ผ่านมาเอ๊ะที่3เอ๊ะ
ครับผม
ที่จะเป็นเรื่องสายดูกับจักรแหลนก็คือ
ครับผม
ไปลองไปให้เล่นกับผู้กำกับอื่นๆดูบ้างเปลี่ยนบรรยากาศแล้วค่ะแล้วตอนนี้
อืม ไปหาประสบการณ์
ค่ะแล้วก็กลับมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
เรื่องนี้บอกว่าชินแล้วก็สบายใจในการทำงานพี่ปัด
ฮะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างในเรื่องฉากบู๊หรือว่าฉากแอคชั่นเนี่ยฮะมันจะต้องมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเรื่องที่ผ่านๆมาไหมฮะ
จะเป็นในเรื่องของ การที่เราต้องฝึกอาวุธอะไรใหม่ๆมากกว่าค่ะ
ครับ
คือในเรื่องเนี่ยก็คือรับบทเป็นวาวานะคะวาวาคือเป็นหลานของลุงหม่ำแล้วก็คอยช่วยเหลือครอบครัวชาวเกาหลีคือเพื่อนของลุงหม่ำแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆเราเนี่ยที่มาอยู่กับเราอะไรเงี้ยเราก็คอยช่วยเหลือคอยดูแลเขาอะไรเงี้ยแล้วก็
ฮะ ครับ
สิ่งที่เราเป็นคือในเรื่องคือเป็นแชมป์มวยไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็ตัวของจ้าก็คือยังคงความเอกลักษณ์ของมวยไทยในเรื่องอยู่
อือฮึ ครับ
มวยไทยประยุกต์แต่ว่าตรงนี้คือมีอาวุธใหม่ขึ้นมาก็คือเป็นไม้งาม
เป็นไม้งาม
ไม้งามซึ่งพอพูดถึงไม้งามปุ๊บจะนึกถึงว่าหนังกระติกยิงนกใช่ไหมคะ
อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือ เป็นง่ามเหมือนกันเหมือนไม้ลูกเสือแต่คือจะใหญ่จะเห็นอย่างในตัวอย่างคือจะเป็นใหญ่ใหญ่เท่าตัวจะเลยอย่างนั้นนะคะ
อือฮึ อะฮะ เขาก็คือจะเป็นไม้งามอัน
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็จะมีต้องฝึกเล่นกับตัวนี้ว่าเอ้ยสามารถเล่นทริคอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยในการเล่นแอคชั่นของกับไม้อันนี้อะไรเงี้ย
ยาวๆลงมาครับผม อือฮึ ครับผมแล้วเล่นเล่นอะไรได้บ้างอา
หลายอย่างเลยค่ะอันนี้อยากให้ไปดูดีกว่าต้องเห็นภาพอันนี้ต้องเห็นภาพคือพูดไปก็จะไม่เห็นภาพต้องเห็นภาพ
ครับ อยากให้ไปดูดีกว่าอ๋อต้องเห็นภาพ งั้นลองยั่วน้ำจิ้มยั่วน้ำจิ้มให้กับผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่ง
คือถ้ามันเป็นอย่างไม้พลองใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องไหนก็มีหยิบไม้ขึ้นมาแล้วตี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 กันแต่อันนี้อ่ะมีหลายอย่างมีลูกเล่นแบบ
อะฮะ อา
เหยียบไม้ถีบไม้
อืม
สามารถคือทำมาเป็นอะไรได้หลายอย่างอะค่ะ
ครับ คือเหมือนกับไม้มันจะดูมีชีวิต
พลิกแพลงได้อะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนจะบอกว่าเฉินหลงจับอุปกรณ์อะไรได้ก็จะเล่นได้อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างงั้น ก็เล่นได้อาจีจ้าก็จะเหมือนกันจับอุปกรณ์อะไรได้ก็จะเล่นได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับแล้วอย่างเห็นบอกว่าคราวนี้คือมีนักแสดงที่เป็นถึงขนาดแชมป์เทควันโดของเกาหลีมาร่วมเล่นด้วย
ต้องพลิกแพลงค่ะ ค่ะ ค่ะ คือมี แทจูกับเคคิม
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ หมายถึงว่าในการแสดงร่วมกันหรือว่าอะไรคะ
ใช่ครับ
ก็สองคนนี้เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งแล้วก็หัวเร็วแล้วก็ที่ประทับใจสุดเลยคืออยู่ในกองถ่ายกินง่ายอยู่ง่ายมาก
อือฮึ
น่ารักมากจะเป็นคนไทยไปแล้วสองคนนี้ค่ะ
แล้วอย่างงั้น <laughs> ครับผมอ๋อแล้วอย่างงี้ตัวจีจ้าเนี่ยก็คือจะ
ค่ะ
เป็นแชมป์มวยไทยแต่ทางนู้นก็คือจะมาทางเทควันโดแล้วอย่างงี้มันจะมีการผสมผสานกันยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ มีการผสมผสานไหม
อา
มีไหมพี่การผสมผสาน
มีไหมครับ
มี
มี
ก็ หนังนี้มันหนังแห่งการเหมือนเชื่อมสัมพันธ์
ครับ
เป็นหนังเชื่อมสัมพันธ์เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันแล้วก็เรื่องของมิตรภาพคนไทยเกาหลีแทบจะเป็นอันเดียวกันเขาเป็นคนเกาหลีแต่อยู่ในไทยเหมือนเป็นชีวิตเขาเลย
อือฮึ ครับ
แล้วก็เราคนไทยแต่ก็ ไปกินอาหารเกาหลีรู้จักอะไรเกี่ยวกับเกาหลีแล้วก็ในเรื่องเขา เหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันก็แลกเปลี่ยนกันแล้วซีนที่ผมชอบมากคือซีนที่
เหมือนกันครับ
เขาพยายามจะลองทำท่ามวยไทยเหมือนที่วาวาท
อืมครับ
มวยด้วยกันเลย
ำดูแล้วอบอุ่นน่ารักดี
อือฮึแล้วเมื่อกี้ติดใจนิดหนึ่งที่พี่ป่ายบอกว่าคือเทควันโดเนี่ยคนนิยมเรียนมากกว่ามวยไทยอีก
ค่ะ
ตัวจีจ้าว่าไงครับ
ยอมรับว่าในช่วงยุคหนึ่ง
ฮะ
จำได้เลยอายุช่วง11 12เป็น10ปีมาละเทควันโดเพิ่งเข้ามาเมืองไทยใหม่ๆแล้วกำลังบูมมากซึ่งจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เล่นนะช่วงกระแสนั้นๆเลยเล่นเล่นเล่นมาเรื่อยๆซึ่งถามว่า
ครับ
ไม่ว่าจะศิลปะป้องกันตัวอะไรในโลกใบนี้มันไม่มีเกี่ยงหรอกสุดท้ายคือจุดประสงค์เดียวกันคือคุณต้องป้องกันตัวได้ฝึกสมาธิฝึกจิตใจให้แข็งแรง3อย่างนี้
ครับ อือฮึ ครับ
ทำคือจุดมุ่งหมายเดียวกันคือไม่ได้ว่าอันไหนจะดีกว่าอันไหนศิลปะอะไรดีกว่าอะไรจ้าว่าทุกอย่างดีเหมือนกันหมด
อือฮึครับ
ค่ะ
งั้นถามในฐานะ นักแสดงคนหนึ่งนะครับในหนังเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ
ระหว่างฉากแอคชั่นกับฉากอารมณ์เนี่ยอันไหนยากกว่ากัน
ฉากที่ยากที่สุดในเรื่องนี้คือฉากที่ เปิดตัวหวาวา
อ้าวทำไมล่ะ
ฉากเปิดตัวหวาวากดดันมากเพราะพี่ปัดบอกว่าฉากเนี้ยจะปั้นให้เปิดตัวสวย
ครับ จริงแล้วสวยไหมครับพี่ตกลง
สวยกลางน้ำตกตอน6 โมงเช้า
เขาทำเขาเอง
ยังยังไงยังไงยังไงครับยังไงยังไง
เขาทำเขาเองผมไม่ได้บอกเลยว่าสวย เขา
ก็คุณทีมงานมากดดันเฮ้ยต้องสวยเปิดตัวต้องสวย
เขา ต้องเปลี่ยนชุดนี้เอาชุดนี้กันต้องทำผมตรงนี้อะไรเขาก็ไม่รู้ผมก็ดูมอนิเตอร์อย่างเดียว
อือฮึ แค่นั้นแค่นั้น
แต่ว่ามันเป็นครั้งแรกที่เหมือนเปิดตัวฮะเพราะนั้นเหมือนในหนังทุกเรื่องเวลาเปิดตัวตัวละครแต่ละตัวมันจะต้อง
ครับ
มีอะไรบางอย่างที่พิเศษหน่อย
อือฮึ
แล้วของเขามาใน mood แบบว่าต้องทำให้ผู้ชายที่มาเห็นเขาอะ ตะลึงผวัง
แทจูอะไร
อือ
อะไรเงี้ย
เงี้ย
ฮึ
สะดุดล้มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาต้องสวยหน่อยอ่ะ
ต้องสวยหน่อย
ต้องสวยหน่อย
เพราะนี่ทำงานด้วยกันผมก็มองมันกลืนไปแล้วมองแบบว่า
แต่เล็กจนโตอ่ะ
ครับ
สวยไม่สวยมันคืออะไร
อ้าวแย่แล้ว
แต่ก็ทำเอง
ทีนี้ก็คือสิ่งที่ทำได้คือก็บอกเขาว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของช่างภาพไปเถอะ
ครับ อื
<laughs> แต่ก็ไอ้ตากล้องเข้าไปแล้วกันหน้าที่นี้ให้เขาหามุม
ม ซึ่งจะสวยไม่สวยเดี๋ยวก็จะได้เห็นในโรงนะครับที่จะไปดูกันว่าฉากเปิดตัวของจีจ้าเนี่ยจะอลังการขนาดไหนใช่ไหมฮะครับผมครับความสนุกแล้วก็ความ ตื่นตาตื่นใจของหนังเรื่องนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับช่วงต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปคุยกับนักแสดงที่มาร่วมแสดงด้วยอีก2ท่านซึ่งเป็นชาวเกาหลีนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันต่อครับผม
ค่ะ